สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 8 มีนาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เสียฟรีตามคาดนะ ปูดแข้งเชลซีตกลงย้ายซบบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย โดยทางอันเดรส คริสเตนเซนปราการหลังทีมชาติเดนมาร์กตกลงย้ายจากทางเชลซีไปร่วมทีมบาร์เซโลนาในซีซั่นหน้า แบบไม่มีค่าตัวแล้วตามการรายงานจากข่าวต่างประเทศ โดยขุนพลทีมสิงห์บลูสามารถย้ายสังกัดแบบไร้ค่าตัวได้เนื่องจากจะหมดสัญญากับทีมดังแห่งกรุงลอนดอนในช่วงซัมเมอร์นี้ และเท่าที่ผ่านมานั้นเขาเจรจาต่อสัญญากับทีมเงินถุงเงินถังของพรีเมียร์ลีกไม่ลงตัว และด้วยเหตุที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ 6 เดือนสุดท้ายคริสเตนเซนจึงสามารถเจรจากับสโมสรอังกฤษได้ล่วงหน้าแล้ว ตามกฎจบจนล่าสุดมีการเปิดเผยแล้วว่าเขาตอบรับข้อเสนอจากถิ่นคัมป์นูเป็นที่เรียบร้อย โดยต่อประเด็นนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนะฮะนักข่าวคนดังระบุเลยว่าคริสเตนเซนตอบรับที่จะเซ็นสัญญากับทางบาร์ซ่า 5 ปี ขณะที่มาก้าสื่อสเปนเสริมมาว่ากองหลังชาวเมืองโคนมจะไม่บินมาที่เมืองบาร์เซโลนาด้วยตนเอง แต่จะให้เอเจนต์เดินทางมาจัดการเรื่องสัญญาแทน นอกจากทางบาร์เซโลนาแล้วคริสเตนเซนได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรเช่นเดียวกัน แต่เขาเลือกจะย้ายไปค้าเกือกกับทีมดังแห่งกาตาลัน ซึ่งติดต่อมาหาเอเจนต์ของเขาเมื่อ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้ และที่สำคัญนะฮะจอร์ดี้คราฟและก็มาเชอู อาเมรนีผู้ในการของบาร์ซ่าเดินทางมาที่ลอนดอนแล้ว จากการเปิดเผยของโรมาโนเพื่อเจรจากับเอเจนต์นักเตะและใกล้ตกลงกันได้แล้วทางวาจาก่อนจะลงน้ำหมึกอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ตอนนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟวัย5 ปีย้ายจากทางบรันบี้มาร่วมทีมเชลซี และก็ถูกส่งให้กับทางโบรุเซียมึนเซ่นกรันบัตยืมไปใช้งาน 2 ปีก่อน ก่อนจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญของสิงห์บลูโดยสั้นนี้เขาลงเล่นทุกรายการทั้งหมด 23 นัด และยิงได้ 1 ประตูในครั้งนี้เลยนะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเชลซี โดยแฟนบอลเชลซีมี 19 ปีนะฮะแห่งความฝันและความหวังที่สามารถจับต้องได้ โดยเป็นความฝันที่กลายเป็นจริง ผมยังจำช่วงเวลาที่ทางโรมันอาบราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีได้ดีเลยครับ มันเกิดขึ้นเมื่อปี 2003 ตอนที่คลาวดิโอ รานิเอลี่ยังเป็นผู้จัดการทีม ความจริงแล้วก่อนหน้านั้นเชลซีก็มีดีลหวือหวาฮือฮาให้เห็นได้สนุกตื่นเต้นกันมาเป็นสักระยะจำได้ว่าคนแรกที่เข้ามาบุกเบิกตลาดการค้าแข้งดังในสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยก็คือรุดกุริต โดยเห็นข่าวจากช่อง 7 ยังทึ่งเลยว่าเชลซีไปดึงเจ้างูเกงกองมาได้ยังไง แต่ก็รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นแทนกองเชียร์สิงห์สงครามเชลซีไปด้วย ซึ่งตัวเราเองก็ได้ดูนักเตะดังๆหลายคนในการถ่ายทอดสด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเจเก้นคริสมันไปเล่นที่สเปอร์กับทางเดนิสเบอร์แคมป์ไปเล่นที่อาร์เซนอลชื่อเสียงของกุนริตนั้นระดับ world class ความฮือฮาน่าจะวัดกันได้ทั้งครินซี่และก็เบิร์แคมป์แต่ที่ทำให้น่าสนใจก็คือมันเป็นการก้าวสู่ยุคใหม่ของเชลซีที่ในตอนนั้นเป็นแค่ทีมธรรมดาไม่ได้ลุ้นความสำเร็จใดๆอย่างเป็นรูปธรรมในครั้งนี้ โดยกุริตเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะชั้นนำของวงการที่เข้ามาบุกเบิก เป็นกลุ่มที่ได้ชื่อมาว่าเป็นแข้งไพโอเนีย ก่อนที่จะการหลั่งไหลของพ่อค้าแข้งชื่อดังจะตามมา อย่างล้นทะลักด้วยปัจจัยสนับสนุนน้อยใหญ่ โดยเฉพาะการเกิดขึ้นของกฎบอสแมนและการยกเครื่องฟุตบอลดิวิชั่น1เดิมออกมาดูแลต่างหากนะฮะ และก็เปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกทำให้สามารถเจรจาส่วนแบ่งลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดด้วยเม็ดเงินมหาศาลในครั้งนี้โดยชื่อของเชลซีนั้นเรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากไปกว่านั้น เต็มที่ทีมสิงโตน้ำครามเชลซีก็เข้าชิงฟุตบอลถ้วยได้สักที ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นนักเตะในสหราชอาณาจักร แต่หลังจากกุริตเข้ามานโยบายของเชลซีก็ปรับไปให้ทันในยุคเหตุการณ์ขึ้นนะฮะ แข้งดังผักภาคพื้นยุโรปตบเท้าเข้าสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ขาดสาย จานลุยก้าวีอันรี จานฟรังโกโซล่า ฟรองเลวิฟ กุนสตาโฟโปเย่ ทอเร่ อันเดรโฟ มาร์เชล เดอะไซยี่ อัลเบิร์ต เฟแบร แดน เปรสเตสกู ปีแอลรุจิ กาซิคาร่า และอื่นๆมากมาย โดยเชลซีเปลี่ยนตนเองเป็นทีมนานาชาติตั้งแต่ก่อนที่โรมันอาบราโมวิชจะเข้ามาแล้ว การได้ตัวนักเตะฟุตบอลดีๆนะฮะเข้ามามากมายนั้นทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จักกันมากกว่าเดิม ได้รับความสนใจยิ่งกว่าเดิม มีแฟนบอลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ส่วนความสำเร็จก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม คือลุ้นแค่ฟุตบอลถ้วยในประเทศ ได้แชมป์ FA คัพและก็ต่อยอดไปคว้าแชมป์คัพวินเนอร์คัพมันก็น่าพึงพอใจในระดับที่แฟนบอลของทีมพอจะยิ้มได้ เพราะในเวลานั้นทีมอันดับหนึ่งของประเทศคือ Manchester United ขับเคี่ยวกับทางอาร์เซนอลและก็ยังมี Liverpool ที่ถือเป็นยักษ์หลับบ้างตื่นบ้างอีกหนึ่งราย แฟนเชลซีก็หวังแชมป์ลีกไหมก็หวังแต่ก็ไม่ผิดหวังอะไรนะฮะ ถ้าสุดท้ายแล้ว เล่นไปครึ่งฤดูกาลหรือค่อนฤดูกาลแล้วทีมจะหมดลุ้น มันก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว ซึ่งอารมณ์ของแฟนบอลเชลซีจึงเป็นอย่างนั้น คือปกคลุมไปด้วยความไม่มั่นใจในศักยภาพของตนเอง เป้าหมายแค่ทำอันดับให้ดีสุดในลีก และก็ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยในเวลานั้นก็พอแล้วจนกระทั่งเสี่ยหมีเข้ามา มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร เพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ฐานะทางการเงิน จนกลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยล้นฟ้า ไล่ซื้อนักเตะฟุตบอลชั้นนำมาร่วมทีมเท่านั้น แต่ทางเสี่ยหมียังเปลี่ยนความคิดหรือทัศนคติทุกๆคนในสโมสรเพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่เชลซีที่จะมีนักเตะดีๆดังๆในยุคของเสี่ยหมี ซึ่งหลายคนที่ไล่ชื่อมาให้เห็นต่างก็เข้ามาผจญภัยร่วมหัวจมท้ายด้วยกันก่อนเลยทั้งนั้นก็ว่าได้ แต่ความแตกต่างคือเขาสามารถสร้างศรัทธาและความเชื่อให้เกิดขึ้นในหมู่แฟนบอลได้ว่าเชลซีมีศักยภาพสูงพอที่จะไปได้ไกลกว่านั้น โดยเชลซีของพวกคุณไปได้ไกลกว่าเป้าหมายแค่จบฤดูกาลด้วยอันดับดีๆและก็เป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักประการ มันเป็นเป้าหมายที่ถ่อมตัวจนเกินไป คุณดีกว่านั้นได้มากเชื่อผมสิ หรือถ้าไม่กล้าเชื่อก็ขอให้เริ่มกล้าที่จะเชื่อนะ โดยการสนับสนุนที่ทางเสี่ยหมีมีต่อเชลซีต้องใช้คำว่าอะไรดีล่ะครับ โอบอุ้มด้วยความรัก ทุ่มเทให้ด้วยความหลง อะไรก็ตามที่ทำให้สโมสร ยกระดับขึ้นไปเป็นทีมที่ล่าแชมป์และก็ฟาดฟันกับเหล่ายักษ์ใหญ่ได้อย่างตาต่อตา ฟันต่อฟัน เขาไม่เคยลังเลที่จะทำเลย ดึงผู้จัดการทีมดีสุดในโลก เซ็นเช็คทุกใบที่จะทำให้ได้ตัวนักเตะที่ผู้จัดการทีมมองว่าถึงพร้อมด้วยความสามารถให้เข้ามาอยู่ในครอบครัวสีน้ำเงิน อุดหนุนดูแลเรื่องหลังบ้านไม่ให้ขาดตกบกพร่อง มองหามืออาชีพมาร่วมกันพัฒนาสโมสร ก้าวหน้าไปด้วยกันทั้งเรื่องในสนาม และก็นอกสนามในปัจจุบัน โดยตลอดระยะเวลา 19 ปี สิ่งที่ผ่านมาคงไม่มีคำถามอีกแล้ว ว่าเชลซีในวันนี้กับวันนั้นแตกต่างกันเพียงใดทั้งในเรื่องของความสำเร็จและก็ฐานะในเวทีนานาชาติ ทะยานจากสโมสรเกรด C บวก B ลบขึ้นไปสู่ระดับสโมสร A บวกอย่างองอาจในครั้งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการ เป็นแชมป์ยุโรปทีมล่าสุด เป็นแชมป์โลกทีมล่าสุด ฐานแฟนบอลเพิ่มขึ้นกี่ร้อยกี่พันเท่า มูลค่าสโมสรทะยานขึ้นกี่สิบเท่า เสียงร้องเพลงล้อที่เคยถูกกองเชียร์ทีมอื่นๆปรุมว่า Your die Your God Your History นั้นเงียบหายไปแล้วแน่นอนว่าเชลซียังสะสมแชมป์ได้มากไม่เท่ากับทาง Liverpool หรือแมนยู แต่วันนี้พวกเขาก้าวขึ้นมายืนบนถนนเส้นทางเดียวกันได้อย่างภาคภูมิใจ เชลซีนั้นถูกเยาะเย้ยเรื่อง history จากแฟนบอลทีมอื่นๆมาโดยตลอดนะ แต่แฟนบอลเหล่านั้นคงจะหลงลืมไปว่าทุกๆสโมสรต่างก็มี history ของตนเองทั้งนั้นในครั้งนี้ ซึ่งความภาคภูมิใจของคนของใครก็ของมัน ถ้าเชลซีไม่มี history แล้วการถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1905 นั้นคืออะไร ซึ่ง 107 ปีที่ผ่านมาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านรุ่งโรจน์ผ่านตกต่ำมาเหมือนกับสโมสรอื่นๆ ไม่ได้เรียกว่า history นะ ต่อสู้มาอย่างยาวนานเหมือนเหมือนกัน แต่พอมีเจ้าของสโมสรเป็นมหาเศรษฐี เขาก็เข้ามาปฏิวัติวงการมาก็กลายเป็นไร้รากเหง้าประวัติศาสตร์ทันที มันดูจะเป็นการยกตนข่มท่าน และดูถูกประวัติศาสตร์ของคนอื่นอย่างมักง่ายเกินไปหน่อยในครั้งนี้ โดยถ้าเลือกได้ผมคิดว่าแฟนบอลสิงห์ครามเชลซี คงอยากจะให้อับราโมวิชเปลี่ยนใจ สถานการณ์ทางการเมืองระหว่างรัสเซียกับยูเครน และชาวโลกจะเปลี่ยนแปลง ยุติลง หรือหากยืดเยื้ออย่างไร พวกเราคงจะศรัทธา เจ้าของสโมสรชาวรัสเซียคนนี้ต่อไปเสมอ ด้วยสายสัมพันธ์ที่มีกับทางวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำหมีขาวทำให้ทางอับราโมวิชถูกการเมืองเล่นงานมาสักพักหนึ่งแล้ว วีซ่าเข้าอังกฤษของเขาก็มีปัญหา เขาเองก็คงเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้เต็มที พอมีเรื่องยูเครนและกระแสเกลียดชังคนรัสเซียเข้ามารอบนี้ ก็ตัดสินใจถอนตัวดีกว่า อีกอย่างคือคงไม่อยากจะให้สโมสรต้องพลอยเสี่ยงถูกหางเลขไปด้วย หากเขายังอยู่ตำแหน่งณเวลานี้ กระนั้นอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่นำมาคิดคงไม่ได้นะฮะนั่นคือการยกหนี้ 2,000 ล้านปอนด์ให้กับทางสโมสรซึ่งเชลซีโชคดีเหลือเกินนะครับที่มีเสี่ยหมีเป็นเจ้าของสโมสรยิ่งแถลงการออกมาก็ยิ่งชัดเจนแล้วว่าเขารักฟุตบอลและก็สโมสรแห่งนี้ไม่ได้มองเชลซีเป็นการลงทุนที่ซ้ำไปเพราะถ้าเป็นการลงทุนมันก็ขาดทุนย่อยยับในแง่ของบัญชีเอาแค่ตัวเลขหนี้ที่สโมสรมีต่อเขาก็ทะลุกว่า 2,000 ล้านปอนด์เข้าไปแล้วยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มมาอีกนะ สุดท้ายแล้วมันคงไม่มีคำตอบที่ตายตัวหรอกนะฮะว่าทำอย่างนี้ถูกแน่นอนหรือผิดแน่นอนหากที่แน่ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นโรมัน อาบราโมวิชก็ยังคงเป็นประธานสโมสรที่ใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในหัวใจแฟนบอลเชลซีตลอดไปอยู่เช่นกันครับ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากทุกๆท่านที่เป็น FC นะฮะติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ